สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่าน พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุคนครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official พร้อมทั้ง
ครับผมพ่อใหญ่พรชัยสารบัญครับผมสวัสดีครับ
ทักทายพี่น้องในคลิปนี้ครับกับบรรยากาศอยู่บริเวณบ้าน พักของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน เมื่อนี้มาโซเลกัน เรื่องงาน EP
EP 6
6 ในวันที่ 28 ธันวาคม 2564 ที่จะถึงนี้ครับ พอดีอาจารย์กลับบ้าน
ครับผม
ตั้งแต่ มื้อ EP 5เนาะ วันที่ 18บ่
กลับเสาร์วันที่ กลับขึ้นวันที่18
กลับขึ้นหลังจากแสดงเสร็จอาจารย์กลับเลยบ่
กะ แจ้งมานั่นแหละครับแจ้งมา
แจ้งมากับเมียเลย
ครับ เพราะว่ามันบ่ไกล
เมียตอนไหนบุ
บ่ไกลบ่ไกล เมื่อ แจ้งประมาณ6 โมงนี่ละพอดีพระเอกเบียร์มาส่ง
อ๋อ
ครับพระเอกเบียร์มาส่ง
พระเอกเบียร์มาส่งบัดนี้ตอนมานี่ผู้ใดมาส่ง
ตอนมากับพระเอกเบียร์คือเก่า
โอ้
ไปรับไปส่งคือเก่า
พระเอกเบียร์ฝ่ายบริการ โอ้ตอนนี้ไปไสลูกชายเจ้าพระเอกเบียร์
เอากุ้งไปส่งแม่สุภาพ เพิ่นได้กุ้งงามมา
โอ้พ่อว่าล่ะแม่เพิ่น เห็นโทรมาหา ไอ้ปิงปิงมื้อเช้านี่
แม่น
ว่าสิเข้ามาหาแนวมาฝากพ่อกับแม่ว่านะ อันนี้ถุงหยังเนี่ยอาจารย์
นั่นละถงกุ้งแล้วนะแบ่งไปแล้วเครื่องนึง
แม่นบ่
นั่น
โอ้ใบตอง
กุ้งมีแต่ตัวงามๆได้กุ้งฟังซี่
ใส่
กุ้งฝอยเฮาแต่ว่ามันตัวใหญ่ยังวะ
โอ้ ปาด
เต้นดงๆเด้
เอ้า พี่น้องครับเบิ่ง
เบิ่งเอาคนน่ะตัวกุ้งตัวกุ้งบ้านพระเอกเบียร์ละนี่
ปาด พระเอกเบียร์
ใส่ตุ่ม ใส่ตุ่มกุ้ง
กุ้งเต้นไหม
แม่น
เนี่ยตัว
งามอีหลีได้ใสงามสะอาดบ่แม่นฝอยแท้เด้บ่แม่นกุ้งฝอยแท้เด้มันเป็นกุ้งฝอยใหญ่
โอ้ คันไปขายนี่มูลราคาหลายร้อยบาทเด้นี่เบิ่งนี่
ว่าคันผู้มันขายได้บ่ต่ำกว่ามื้อละ 2-3 พันคันได้ปานนี้
โอ้ย คันผู้กินดิบเป็นผู้มักนี่ก้อยกุ้งนี่คือสิ
หากินยากขายง่ายกันมันกุ้งนี่ล่ะ
เห็นแต่อยู่ในบ้านเขาเจ้าใส่ใส่หลอบไหมใส่เผือกเขาเอิ้นเผือกกุ้ง
ครับ
นี่เขาเจ้ามาขายอยู่ประจำอยู่ในหมู่บ้านมันมีบึงใหญ่อยู่บ้าน เจ้ามาขายโอ้ยกุ้งเต้น ตำบักหุ่งลงเนาะอาจารย์
แต่ว่าของพระเอกบ้านพระเอกเบียร์นี่มันกุ้งตัวใส
ย้อนว่าคืองามแท้ซั่นเด้พี่น้องครับเอาขออนุญาตยกขึ้นจักหน่อย
ตัวงาม นั่นพุ่นน่ะ
ปาดกุ้งพระเอกเบียร์
สะอาดหมดจดพร้อม หน้าเพิ่นติดฟังซี่
โอ้ยแม่นล่ะน้ำไหลตลอด
น้ำไหลตลอดมันขายที่กุ้งสะอาด
แสดงว่าสะอาด สะอาดปลอดภัย ตำบักหุ่ง
นี่ล่ะมื้อแลงเฮาก็ก้อยใส่ไอ้
โอ้
บักกอกเท่านี้แหล้ว
โอ
ตำที่มุนๆจักหน้อยผู้แขวบ่ดี
้
เขาพริกเขาเกลือดีหลายผู้มักเต้นนี่
ผู้มักกิน ผู้มัก กุ้งเต้นก็ต้องตำใส่ตำบักหุ่งแม่อาจารย์
ห้อยห้อยเลย เขาว่าตำ
โอ้ย
บักหุ่งแล้วจับห้อยหนาเลย
เออ
งามงามงาม
ยังสดๆอยู่แม่พี่น้องมาจากร้อยเอ็ดโดยตรงเลย โอ้เต้นออกเต้นออก
กุ้งเต้นบ้านพระเอกเบียร์อำเภอเชียงขวัญ
บ่น้อยเด้พุ่น เอาอาหารก็สิเป็นอาหารเที่ยงมื้อนี้ล่ะเบิ่งส่งอาจารย์
เที่ยงคือสิบายบุนี่
<laughs> อาหารเที่ยงกันไป ครับพอดีมาโซเลกันครับอาจารย์ก็เข้ามาแล้วบ้านพักหยุดหลังจากหยุด2วัน เพราะว่าหยุดก็ให้เล่ากลับบ้านไป เตรียมความพร้อม ในการเขียนกลอนร้องกลอนลำ บ่ว่าสิเป็นเพลงใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ที่จะมานำเสนอ ให้พี่น้อง FC แฟนคลับได้ชมใน EP 6 ที่จะถึงนี้ครับในวันที่ 28 ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็เพียงได้ล่ะอาจารย์เรียบร้อยแล้วตัว เรื่องร้องเรื่องลำ
ก็ ถือโอกาสเมื่อเยี่ยมหลานอยู่2 คืน
ครับ
แล้วก็เขียนงานเข้าไปนำ
ครับ
เอาก่อนอื่นขอบคุณผู้ที่ อันฝาก ให้พ่อใหญ่พรชัยได้ไปซื้อรองเท้ากับซื้อสตาร์ทให้หลาน
โอ้ยโอ้
<laughs> โอ้จะแม่นโพด
FC เด้
FC ได้ยินว่าพ่อใหญ่พรชัยอันสิกลับไปซื้อรองเท้ากับอันสตาร์ทให้หลานหน่อย
ปาด จากทางใดล่ะ
เพิ่นก็ฝากมา
พี่น้องทางใด
สิมีเทิงเสื้อกันหนาวที่ FC ของพระเอกไก่แน่
ครับ
ของพระเอกบานเนี่ยมันหลายคนเลยจื่อเพิ่นบ่ได้โดยเฉพาะ
โอ้
คุณสมคุณสมสมอีหยังเนี่ยล่ะ
ส้มส้มบ่คุณส้มส้ม
สมสมกับ แม่น้อยคล้องทรัพย์บ่
โอ้
ก็หลายคนอยู่
จำชื่อเพิ่นเอาจำชื่อเพิ่นเอา
ที่ให้มา ผู้ละ400 500ผู้ละพันก็มีก็เลยห้วย
ครับ
พี่น้องเพิ่นรู้ตนอยู่ตัวเพิ่นฮักอยู่ตัวนี่ซั่นดอก
ถือว่าขอบคุณผ่านทางคลิปนี้เลย
แม่นขอบคุณทั้งนี้เลยนะครับขอบคุณผ่านเลยนะครับอาจสิบ่เห็นหน้าเห็นตา
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นเสียงสดๆของพ่อใหญ่พรชัย
ครับ
นะครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ถือว่า เป็นการขอบคุณแล้วก็ ให้กำลังใจอาจารย์เนาะผู้ทำงานครับพี่น้อง
ครับ
FC แฟนคลับที่ให้กำลังใจเรามากอะโอ้กราบขอบคุณอีก
ครับ
นะครับเทื่อนึง
ดีพี่น้องไทเฮาดีอยู่ฮักแพงฮักแพง
ถือว่าฮักแพงกันเนาะอาจารย์เนาะ เฮาก็สิพยายามผลิตงาน
ครับ
ออกไปสู่สายหูสายตาพี่น้อง FC แฟนคลับทั่วโลกนั่นล่ะ
ก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุด
แม่นครับ
แล้วก็ให้ทัน
แม่นครับ คือตามสโลแกน ของวงโดยตรงครับที่ผม ได้คิดไว้ว่าให้อาจารย์ทุกๆ EP ต้องมีเพลงใหม่ มีกลอนลำใหม่
ครับ
ลำเรื่องใหม่ทุก EP
แม่น
ครับสลับขับเข้ากันไป
สลั บนิทานไปนำสลับนิทมไปนำ
ครับ แม่นครับ
ละครชีวิตละครเพลงไปนำ
แม่นครับแม่นแม่น ฉะนั้นแล้วนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเขามาเตรียมความพร้อมอีกใน EP นี้คือมื้อนี้นั่งโซเลกันนะครับคุยกันเตรียมความพร้อมเพื่อจะได้แจกบทแจกสคริปต์ให้กับสมาชิกนะครับที่รับมอบหมายไปเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ แม่น
นี่ตอนนี้ก็ลูกหลานกำลังมา
กำลังเดินทางมา
กำลังเดินทางมาครับพอดีเฮาได้นะครับปรึกษาหารือกันระหว่างผมกับอาจารย์นะครับก็คุยกันในเบื้องต้นนะครับคืออาจารย์เล่าดูแลรับผิดชอบในการเขียนเรื่องร้องเรื่องล่ำสคริปต์เรื่องล่ำแล้วก็ในส่วนของเรื่องเพลงครับก็ตั้งแต่ EP 1จนฮอด EP 5เนาะอาจารย์
ครับ
ก็ถือว่าพี่น้อง FC แฟนคลับก็ให้นะครับความอบอุ่นให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับมื้อนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ EP 6แล้ว
ครับ
อาจารย์ก็สินำเสนอพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับในเรื่องร้องเรื่องล่ำสไตล์ใดคิดว่าอาจารย์เอาที่เฮาคุยกัน
คือที่ผมเฮ็ดไว้แล้วเนาะ
ครับ
เฮามาคิดตั้งแต่เฮาเริ่มต้นมากับมันเป็นละครชีวิตของไทเฮาเนี่ยล่ะชีวิตต้องสู้นี่
อืม อืม
ไปฮอดหม้องหันปั๊บหลังจากผู้ใหญ่บ้านกับแม่พ่อนี่หยังรับมาเบิดคู่คนแล้ว
ครับ
บัดนี้การดำเนินชีวิตของแต่ละคนในวงหมอลำสิเป็นจั่งใด
ต่อไป
ต่อไป
เรื่องเล่าที่เฮ็ดนี่ก็เปรียบเสมือน <laughs> ซ้ำเอาเรื่องจริงมาเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เนี่ย
ก็ส่ำเรื่องจริง
<laughs> แม่นบ่ ของถือว่าคันบ่แม่นความจริงของในส่วนของความเป็นอยู่ในวงก็อาจสิเป็นเรื่องจริงที่
ครับ ที่เฮาเห็นมาหลายๆบ่อยู่ในวง
อยู่กับ ชีวิตคน
ชีวิตคนแต่ละคนว่าเอ้าชีวิตของพระเอกบาท
ณปัจจุบันเนาะอาจารย์เนาะ
สิไปจั่งใด
อืม
ผู้หนึ่งได้เข้ามานำกันนี่ผู้ใดสิจริงใจกับวงผู้ใดสิได้บทบาทจั่งใดหรือว่าอันผู้ลางคนบ่ได้ก็น้อยใจอิหยังอาจสิหนีไปเฮ็ดความผิดทางอื่น
ครับ แม่นครับ อา
เฮาสิเก็บข้อมูลหมู่นี้
ๆครับ
มาเป็นจุดเตือนใจของแต่ละคน
ครับ
แบบว่าแม่นบ่ได้เป็นอิหยังก็อย่าน้อยใจคือการต่อสู้ชีวิตต้องสู้ไปเอาไปเอามาก็ได้ดีผู้ลางคนอาจสิหนีวงหรือว่าจับกลุ่มจับก้อนอิหยังกันหมู่นี้
อืม ครับ
เฮาต้องเฮ็ดหมู่นี้สอนเด็กน้อยสอนคนนำว่าอยู่หม้องใดก็สร้าง
อืม โอ้ ขนคิงลุกเว้าซ้ำ
นะครับ
พี่น้องครับ
สำหรับเพลงนั่นก็คือเพลงต่อไปก็คือร้องคู่คือเก่าชีวิตต้องสู้
ครับ
อาจสิมันสิเป็นว่าผู้บ่าวนี่ผู้มาอยู่นำกันนี่น้อยอกน้อยใจอยากหนีไปจังซั่นจังซี่
ครับ
นางเอกอาจสิว่ามักผู้นั่นผู้นี้มักมือกลองมักอิหยังไปแหน่คือมักกัน
อืม
FC ที่เขาส่งเงินอิหยังมาให้
ครับ
เลยเกิดความผิดหวังอิหยังขึ้นมาเป็นน้อยอกน้อยใจ
นี่คือ
ของมื้อนี้มันกันออกมาแบบ
ถือว่า
สิ่งที่เราเคยผ่านมานะ
เป็นเรื่องราวความเป็นจริงพู้นล่ะบางเที่ย
แม่นความเป็นจริง
ควบคู่กับสถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมืองที่นะครับในส่วนของผู้กลั่นกรอง
ฉะนั้นพ่อใหญ่พรก็บอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะมีฉากหนึ่งที่แบบว่า นี่คือปัจจุบันนี่มันมีพวกขายยาเสพติด
ครับ
อาจจะมีบุคคลภายนอก
ครับ
ว่ามึงมาอยู่เฮ็ดหยังวงหมอลำจังได๋มึงสิมีรายได้พอส่ำใดดิไปขายยานำกูเนี่ย
อืม อืม อืม
มันได้เงินค้ำเร็วๆเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมีคนหนึ่งที่รับบทตัวนี้
อ่า
แต่บ่ให้โทษนักแสดงว่าชีวิตจริงเขาได้มันเป็นการแสดงนะครับ
<laughs> การแสดง
สมมุติว่าผมมอบให้ไก่เนาะเอาไก่ตัวมันคือแล้วรับบทนี้อันจอยๆคืออันขี่ยาหยังนี่
อืม ครับ
คือแกรับสังทองนั่นมันผันคือ
อืม
เราต้องหาคนคือที่สุดแต่นั่นไม่ใช่ชีวิตจริงของเขา เราเอาบุคคลพวกนี้มาเป็นนักแสดง
ถือว่าการแสดง
ครับต้องได้ทุกรูปแบบนะครับ
นะครับเฮาเปรียบเทียบการแสดง
ฉะนั้น
อันนี้น้ำหนูเมื่อคืนเด้อ
ชีวิตต้องสู้ตอนต่อไปนี่ก็คือ
น้ำที่หนูแกะกินเมื่อคืน
ถ้าเตรียมรับงานหนักคือกันเล็กน้อยก็ได้
<laughs> ฉะนั้นแล้วนะครับ
<laughs> พี่น้องก็ถามเบิ่งเอานะครับ
พี่น้องจัง ต้องติดตาม
ครับผมให้4ฉากเต็มๆครับสำหรับ EP 6นี่นะครับ
ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งเต็มๆพี่น้องต้องซื้อบัตรสนับสนุนกันเข้ามานะครับใน
ครับ
EP
EP 6 นะครับ
6 ที่จะถึงนี้ครับ
มือเดียวแคน
รับรองว่าความม่วนซื่น ความ โลโก้เฮาคือ
ครับ
ม่วนมันฮา
ม่วนมันหาบัดนี้สิมีการเชือดเฉือนกันแล้วระหว่างพระเอกนางเอกโตโกงกับพระเอกนะครับ
นะครับแน่นอน ครับ นี่ ครับ
วังหันเฮาเฮ็ดนิ่มๆมาซื่อๆ
ก็ฝากพี่น้องติดตาม
ครับ
นะครับพี่น้องที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ก็คือมื้อนี้ผมกับอาจารย์พรชัยสารบัญมื้อนี้ครับถือว่ามานะครับมาคุยมาจามาทักทายพี่น้อง ในการเตรียมความพร้อมในการทำงานของ EP 6 ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน
ครับ
นะครับเพื่อมอบ เป็นความสุขความบันเทิง
ของขวัญ
ทางด้านบนเวทีไลฟ์สดเนาะอาจารย์เนาะ
ของขวัญปีใหม่เลยล่ะ
ถือว่า เป็น สิ่งตอบแทนของขวัญปีใหม่
ครับ
ก่อนปีใหม่จะเข้ามานะครับถือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับใน
ครับ
EP นี้
แล้วก็สิมีเพลงม่วนๆนั่นล่ะระหว่างพระเอกนางเอกร้องคู่กันก็คือชีวิตต้องสู้เป็นการปลอบใจซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ เอาก็ถือว่านะครับคลิปนี้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับก็เฮาได้มาคุยจาให้กับพี่น้อง FC แฟนครับ
ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง
ได้เบิ่งความคืบหน้า
ครับ คือเฮาสิบ่นิ่งจนฮอดใกล้มือ
นะครับ ฝากสู้อมอกอมใจพี่น้องครับ
งานสำคัญ ครับ
นะครับสำหรับกับผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official พร้อมทั้ง
ครับผม
อาจารย์พรชัยสารบัญนะครับ
อาจารย์พรชัยสารบัญครับ
คงเสียไว้ซ้ำนี้ครับจังมาพอกันในบรรยากาศหน้าครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม